สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ได้เดินทางมาที่บ้านเจเต้นรถนะครับ วันนี้ก็จะมาย้ำตัวเลขของเจเต้นรถนะครับ ว่าเพิ่นจะให้เลขตัวเก่าบอหรือว่าเลขเพิ่นจะเปลี่ยนนะครับวันนี้ก็ได้แวะมาหาเจนะครับ มาหาแนวทางนะครับ ตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กาให้ท่านผู้ชมไปติดตามนำกันเด้อว่าเจเพิ่นฝันแบบใดหลังจากให้ตัวเลขไป ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นกามีงานบวงสรวงนะครับ อยู่ที่ ตรงศาลของเพิ่นตั้งใหม่นะครับก็มีหมอลำมานะครับเนาะเพิ่นก็ให้ตัวเลขไป กาอยากมาสอบถามเจอีกว่าเจเพิ่นให้ตัวเดิมบอหรือว่าตัวเลขเปลี่ยนไปนะครับ กาอยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตาม เจเต้นรถนะครับกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันเด้อครับ เด้อ ไปครับท่านผู้ชมเราไปติดตามกันบริเวณที่เพิ่นมีงานพิธีบวงสรวงให้กับปู่ย่านะครับ บางอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพิ่นเพิ่นก็มีงานอยู่นี่ครับเพิ่นกระจ้างหมอลำมาบวงสรวงให้ปู่ให้ย่านะครับ ที่บ้านเจนะครับบ้านเจเต้นรถนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาถามตัวเลข กับเจเต้นรถว่าเพิ่นให้ตัวเลขตัวเก่าบ่ หรือว่าตัวเลขเพิ่นเปลี่ยนนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปรอติดตามกันเนาะครับเนาะ อยู่ข้างๆบ้านเจเพิ่นก็มีการแข่งขันกีฬานะครับ บางที่อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะครับเนาะ อ้าวฝนก็จะตกพอดี
บอกว่ามัน นั่นดาแต่หนูมันเตะสายยาว่าแซนวายดีมันนำดาหนูแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายเดี๋ยวนี้มีจัด
ครับ
แล้วพัดเลขหนูงวดที่สิบเอ็ดยืนว่าหัน
อ่านิดนึง
ใช่ย่างไงหลังมันมิดจัดเลยอีนั่น
อ่า
หนูก็คอมเมนต์กลับไปจัดการมัน
จริงๆเลยใช่ยากว่าท่านนี่ยังนี่คือตรงๆเนี่ย
อืม บ่
เห็นว่า แปดเก้าหนึ่งหมอที่ได้คลิปเก้าคนก็ได้ก็
จ้า
ว่าได้เข้าตรงๆเนี่ยแต่ว่ากระแสซื้อๆเขากับกระแสเรา
เจสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
บุญธรรม
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
แล้วก็เจตัง
ะเจเต็นรถนะค
ค่ะแล้วก็
ครับ
ะ
พ่อสอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ช่องของเจด้วยค่ะ ชอบพระรวย
นวลพารวยด้วยครับ
ครับ
ของบุญธรรมนำโชคว่าเฮ้ยยัง
บุญธรรมนำโชค
แม่น
โอ้ย ฝากแหนะครับน้องใหม่ก็บ่มีคนหู
ฝากกด
แล้วก็น้ำนำโชค
จักปานใดดอกครับดอก
ครับฝากนวลพารวยครับ
เออของแม่นวลจ้ะ
ครับ
ฝากนวลพารวยน้ำเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้เจเพิ่นนำหน่อยเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้
ฝากช่องเจชอบพระรวยเนี่ยเด้อจ้า
ครับ
เขามาเบิ่งรวด
เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดช่องใหม่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
บุญธรรมเด้
บุญธรรมกับใหม่คือกันครับ ไม่คนหูจัก บุญธรรมกันยังบ่ดังคือเจตัง
โอ้ยเจจังกับว่าได้ดังค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้เบิดสุคน
แฟนเจตังแฟนเจตังอย่าลืมเด้ออย่าลืมสอพระเสือโศกเรื่องนวลพารวยนะครับก็พิษว่า
อืม
ธรรมดาล่ะเฮาต้องให้แม่ทัพดังซะก่อน
ถูกครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คิดฮอดคิดถึงเจมื้อนี้อยู่ไกลปานใดก็ได้นำดันดนมาหอดหมองโจนได้นะคะ
อากาศมันร้อนก็เลยนอนกลางเว้น
อ่ะ นี่
กินยามันบ่มันเป็นแต่อยู่มันร้อนหลาย
เนาะฮอดอีหลีเนาะ
จ้ะ
คือฝนจะตกนะครับเจมื้อนี้เนาะ
เมื่อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดวันพระใหญ่สิบสี่ค่ำเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันพระใหญ่สิบสี่ค่ำ
มื้อนี้คาดว่าเจสิมีแนวทางอีกอยู่เดะเนาะเพิ่มเติมมีมีข่าวเพิ่มเติมอยู่เดะเนาะครับ
กับฝันติดต่อกันหาขึ้นแนวเก่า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 มาตลอดคือกับเว้าให้ฟังคลิปผ่านมานั่นแหละ
แต่ว่าฟันที่โตมันหาขึ้น
มื้อแลงบ่ทันได้ฝันมื้อนี้สิฝันมื้อแลง
สิฝันมือแรง
อืม
ครับ
มื้อนี้วันพระได้เจบอกว่าเจสิฝันวันพระ
ฝันว่าแต่แนวเก่าๆเลขสิออกตัวเก่าจะเก่าใดว่าซั่น
ค่ะ
เลขธูปก็อย่าถิ่มที่จุดต่องวด
หากรที่เฮ็ดคลิปหากรเจก็บอกว่าเก่าเฮือนหลังเก่าแม่นบ่
เออเก้าสิบเก้าวันนี้งวดนั้นที่ฝัน
โอ้ค่ะ ค่ะ
วันนี้ เก่าอีกแล้ว
มาเก่าอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเก่าๆนี่เนาะ
กับเห็นเห็นคนเว้าหลายคนอยู่เดะเนาะ เก่าๆนี่เรื่องเก่าๆนี่เนาะ
แม่นแม่น
ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆหาขึ้นติด บาดนี้ เมื่อคืนนี้ สิมาเลยเที่ยงขึ้นวันคือเก่าล่ะตอนงวดเอาเลขศูนย์ห้าหกกับเที่ยงขึ้นไปจุดธูปเมื่อคืนก็ไปจุดอีกตอนจุดต่องวดนั้นจุดแล้วมาฝันหาขึ้นติดว่าเกี่ยวกับเก่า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 นี่ อีหยังกับเก่าเก่าตามที่เว้ามาน่ะบัดนี้ก็เลยไปจุดใหม่เมื่อคืนบอกว่าเอา
ค่ะ
ยายว่าซั่น ลูกคือสิปึกแถบาดนี้เฮ็ดจังได๋สิได้เลขฝันแต่แนวเก่าๆหาคืนนี่ สิเฮ็ดจังได สิให้เฮ็ดจังใดนี่เลขธูปมันสิออกบ่คือจุดได้หกสามแปดแล้วคือมาฝันเห็นแต่แนวเก่าๆหาคืน
ครับ ครับ
ค่ะ
คืนแรกฝันว่าเด็กน้อยที่เป็นผีมาอยู่นำน่ะจูงแขนลัดป่าไปไปพ้อบ้านหลังเก่ายายทวดแม่ของแม่ยายน่ะ
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด บาดนี้ มือรุ่นมากก็มาฝันอีกว่า ผัวน่ะ ไปมีกิ๊กคือเก่า
ค่ะ
ครับ
มือรุ่นมากกับฝันว่าผัวไปขับแท็กซี่คือเก่าอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
แท็กซี่กันนี่เดทะเบียนน่ะ เนี่ย
ครับ
อ๋อ
ทะเบียนจริงๆเลยครับเนี่ย
อันนี้ทะเบียน โอ้ยได้เห็น
ทะเบียน
ไปขับ
ของ
จริงๆ
แท็กซี่คือ
ของ
สอง
เก่า
แท้ครับ
เจ็ดศูนย์สอง
สามสิบปีรถคันนี้แต้นทิมป้ายมันไว้เนี่ย
อ๋อ เอาไปมันใหม่
แต่แต่เล็กแต่รถออกใหม่ๆอือฝันคือ
สองเจ็ดศูนย์สองครับ
ค่ะตอนนี้รถคันนั้นอยู่ไสเจ๊
เก่า ขายไปแต่สามสิบปีแล้ว
แต่ว่าทะเบียนยังอยู่กับเจอยู่แม่นบ่
ป้ายเหลืองถอดไว้ถอดป้ายเหลืองแต่ป้ายเขาเอาป้ายดำไป
อ๋อ ค่ะ
ถอดป้ายนี่ป้ายหาเงินตะลูกเล็กๆลูกสาวยังอนุบาล
เพราะว่าป้ายเนี่ยมันมีความสำคัญมาก
เป็นที่ระลึกไปเลย
ป้ายเหลือง
อืม
เนาะ
บัดนี้ก็มาฝันว่า ฝันอันนี้เก่าแล้วก็ฝันอีหยังอีกก็ล่ะ ฝันเกี่ยวแนวเก่าๆหั่นนะ ฝันว่าไปเห็นบ้านหลังเก่ายาย ฝันว่าไปผัวไปมีกิ๊กคือเก่าฝันว่าเห็นแท็กซี่เก่าฝันว่าไปเก็บค่างวดรถคันเก่า
ครับ
อืมค่ะ
คันที่ขายไปแล้วโอนไปแล้วเขาส่งงวดสามปีก็ไปเก็บรถคันเก็บงวดรถคันเก่ามีแต่แนวเก่าๆเลยงงในสมองก็เลยไปจุดธูปใหม่เมื่อคืนนี้
ครับ
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ายายเฮ็ดจังใด เอฟ ซี สิถือเลขสิได้เงินจังใดสิได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างถ้าบอกเลขเขาบ่ถืองวดนี้บ่มีเงินดิปู่มุจลินสั่งปั้นไว้ก็สิเอาไสล่ะไปให้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
คัน เอฟ ซี ถือเลขยังสิมีกำลังใจเออ ได้ปูได้ปางนาคปกได้เฮ็ดเจดีย์สีดงย่างได้สั่งประตูโค้งน้ำปูดำ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ให้ไปเรื่อยๆเด้ออย่าเศร้าให้จะให้งวดละนิดละหน่อยก็เอาดอกก็เลยวาจั่งสิ
ค่ะ
ก็เลยเอาดอกไม้ธูปเทียนไปจุดก็เลยว่าเอา คันในวันที่สิบหกเมษายนนี่เลขมันสิออกตัวเก่าอีหลีนี่มันเก่าใด ให้ขึ้นมาทั้งในธูปเลยเด้อว่าเก่าใดเก่าเลขหยังมันฝันหลายเก่าแล้วหามือเนี่ยว่าซั่น
ครับ ฝันติดต่อกันเลย
ให้ออกมา เออมือใดก็นอนลงกับเก่าแนวเก่าฝันแต่แนวเก่าๆอยู่นี่มันเก่าใดเลขว่าซั่นดอก
ครับ
ครับ
คันยายอั่นยายบอกเด้อมันสิซื้อนางล่ำสร้างมางัวควายมาให้ไอ้ไข่ก็สิซื้อไก่ตีคู่นึงว่าซั่น
ครับ
อันนางล่ำสวยๆมาให้
ค่ะ
ร่างสร้างมางัวควายนางล่ำไอ้ไข่ก็สิซื้อไก่ตีคู่นึงจุดธูปจุดธูปไว้ ย่างมาพี่พอจุดธูปมันก็ย่างกลับไป ว้าเลขตัวเก่าอีหลีตัวเก่าออกมาอีหลีแต่
อืม ค่ะ
ไปจุดใหม่บ่ครับ
ว่า ไปจุดไหมว่าขันมันสิออกตัวเก่าใดเก่างวดใดก็ให้เก่ามาทั้งธูป
ก็ได้ตัวเก่า ครับ
เก่าใดว่าซั่นให้มาเก่าในธูปนี่เด้อว่าซั่นอย่าให้ไหลมันปึกมันคิดบ่ออกว่าซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
บัดนี้อั่น มื้อแลงสิฝันบ่แต่ว่ามื้อคืนได้เลขแล้วแต่มื้อนี้วันพระใหญ่ต้องฝันอีกมื้อแลงดิแต่ว่าเลขธูปสิให้เบิ่งซะก่อนมื้อนี้
ครับต้อง
เลขทูปโตเก่า
เดี๋ยวสิเขียนให้
ครับ
เลขธูปให้ออกมาเลยเด้อในเลขธูปเลขตัวเก่านี่มันเก่าใดให้ขึ้นมาเลย
ที่ไปจุดวันครับ
เก่าวันเกิดเจ
โอ
จำได้ว่าเกิดเจเกิดวันที่เท่าใดเก่าวันเกิดเจเลย
้ เป็นเก่าวันเกิดเด้อบ่แม่นเก่าถูก
สิเอามีฮอดหลักฐานให้เบิ่งเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งเดี๋ยวสิว่าเจโกหกสละ
เลขถูก
ค่ะ
สอสิเขียนให้เบิ่ง
ค่ะ
เขียนให้ใหม่เด้อบาดนี้เขียนสิเขียนชัดๆเลย
ค่ะ
แต่ว่าจะเฝ้าว่าเด้อเจบ่บ่ได้มั่นใจเด้องวดนี้
ครับ
สิออกหรือบ่ออกสิได้หรือบ่ได้เฮาโชคลาภงวดนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญเฮา
ครับ
ครับ
คันบุญเฮาบ่มีเฮาก็บ่โชคท่อนล่ะ
อันนี้คันโชคกับโชคนำกัน
ก็โชคก็โชคนำกันอย่าว่าเจเด้อให้แค่แนวทาง
ครับ โอ้อยากฟังลำอีกเด้เจ
หันอยากฟังรับอีกก็ต้องให้เลขออกตัวนี้แล้วอืม
ครับ
สาธุเนาะเจเนาะ
ยายก็ได้
มาฟัง
บวงสรวงอยู่วัดปีเนี่ยคันเลขออกนี่
ค่ะ
มาฟังหมอลำบ้านเจมันม่วนดีไหม
อืม บัดนี้ก็สิเอาลำพญานาคเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลำพญานาคมาให้อันปูปูเบิ่ง
ค่ะเจ
มาให้ปูญาเนาะครับเนาะ
อืม เดี๋ยวให้เจสีเขียน
เอาท่านผู้ชม
เลขธูปจุดต่องวดเด้อ อิหยังก็ละของเฮา
ครับ
<laughs> ในนี่ล่ะเบิ่งก่อนเบิ่งเทื่อละธูป
หกสามแปดก็เลขถูกจุดต้อง
จ้าจ้าเดี๋ยวสิเบิ่งในนี่ล่ะ ธูปเก่าเฮาธูปเก่าเฮาเออเลขธูปเก่าเฮา เลขธูป ธูป หก สามแปดก็อย่าทิ่มเด้อมันมีหลายรางวัลเลขหน้าเลขหลังเลขบนเลขล่าง
ครับ
รางวัลอื่นๆบ่แม่นว่าจุเจ้จุดรอบหนึ่งเป็นหยังคือมาจุดรอบสอง ก็สิจุดรอบสองนี่ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆเลยมาจุดใหม่ว่าคันเลขสิออกเก่าใดให้ขึ้นมาในเลขธูป บาดนี้ธูปมันเลยขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ก็อย่าทิ่ม
ครับ
เด้อที่จุดสองเที่ยเพราะว่ามันฝันฝันแนวเก่าๆก็เลยได้จุด
ครับครับก็เลยได้ได้จุด
ค่ะ
ก็เลยได้จุดใหม่มันสับสนแต่เด้อบาดนี้บาดนี้จุด
ค่ะว่ามั่นใจว่าง่ายๆซะ
ไปจุดมื้อคืนนี้เด้อสิเฮ็ดให้เบิ่ง สิเลขหยัง จุดรอบที่หนึ่งธูปรอบหนึ่ง นี่จุดรอบที่สอง วันเกิดเจสิมาอีกบ่วันนี้ สิให้เบิ่งฮอดหลักฐานพุ่นล่ะได้เลขที่กิ้วเจจุดได้เมื่อคืน เบิ่งเลขเจจุดได้เมื่อคืนนี่ เนี่ย
อัน
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจุดใหม่เมื่อคืนนี่เด้อสิให้เบิ่งอุ้ย นี่
เป็นเลขธูปจุดใหม่
เอาเบิ่งทีละช่อง
ครับ
ดู
ครับตั้งตั้งที่นานๆจังหน่อยเจ
เดี๋ยว อืม
ท่านผู้ชมก็รอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ
เอาพ่อเอาคักๆ
หนึ่งหกเจ็ดครับ
เนี่ยคันสิออกตัวเก่าก็ให้ขึ้นมาในกล่องเด้อว่าซั่น
หนึ่งหกเจ็ดครับ
ครับ
ให้ขึ้นมาในทูบเด้อ
ขึ้นอีกจักหน่อยเจ้ขึ้นอีกจักหน่อย
เอาขึ้นเล็กน้อยติเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชัดๆ
ว่ามันยก
มาเจต่างเห็นไป
เดี๋ยวลงอีกจักหน่อยค่ะ อ่าโอเคค่ะหนึ่งหกเจ็ดเนาะเจเนาะ
จ้ะอืม
ครับเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขธูปที่เจ็ดจุดนะครับ
หนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด
เดี๋ยวจะขยายเบิ่งเด้อครับเด้อ
สิยกกระดาษให้เบิ่งอีกกัน
ชัดเจนไหมครับ
บ่ชัดแล้วมั่วแถวพุ่นอ่ะ
มั่วบ่
<laughs> จักชัดบ่ใส่
ท่านผู้ชมหายเด้อโอ้ยคือบ่ชัดมันสิว่านี่
โอ้เนี่ย บ่ชัดแล้วเออ
อ่ะให้เบิ่งไหม อ่ะขยายออกเบิ่งไหมก็ได้
ปรับกล้องบ่ได้ ปิดซะก่อนเปิดใหม่
อ่ะเอาเอา
อ่าชัดแล้วครับชัดแล้ว
อ่ะชัดแล้วอ่ะชัดแล้ว
ครับ หนึ่งหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกเจ็ดอ่าชัดเจนแล้วนะครับเนาะครับขอบคุณครับ
จ้ะ อ่ะตัดเอาเด้อตัดเอาของเจตังฮอดบ่
ครับ
ค่ะค่ะเห็นแล้วค่ะเห็น
อย่าลืมนะ
เออ
มาทั้ง
แล้ว
อย่าลืมตัดเอานะอธิษฐานเราดิว่าคันเลขสิออกเก้าใดให้เก้ามาในถูก
ผีไม่เจบัต ร้อยมา หนึ่งหกเจ็ดครับ
ครับ
ปึกเพราะว่าฝันแต่แนวเก่าๆนี่มาหาขึ้นแล้วบ่รู้ว่าเก้าใดสินี่
หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดครับ
ครับ
เก้าวันเกิดเจแล้วเกิดวันที่สิบหกธันวา
ค่ะ
ครับเจได้
ลูกชายเกิดสิบเจ็ดธันวาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดครับหนึ่งหกเจ็ดครับอาจสิว่าชัดปานใดพี่น้องกับเบิ่งเอาครับหนึ่งหกเจ็ดครับ
อืม ลูกชายเกิดสิบเจ็ดธันวาแม่เกิดสิบหกธันวาเอาแต่เจ็ดหกหก
อย่าลืม
หนึ่งหกเจ็ด
เจ็ด
อย่าลืม
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดนะครับ
อันใด
ทะเบียนดีแม็กหนึ่งหกเจ็ด
นั่นนั่นรถดีแม็กทะเบียนรถดีแม็ก
ทะเบียนรถของเฮียบ่ครับ
เอาบ่เอาหนึ่งหกเจ็ดเลยบ่เฮีย
นี่
คันที่ออกไป หนึ่งหกหกตะกอนน่ะ
วันนี้รถคันที่ขายคันคันนั่นคันที่ขายไปวันที่หาเด้อ
อ๋อ ค่ะ
รถคันที่ขายไปวันที่หาคันนี้เขาสิมันบ่ทันได้ไปเขาบ่ทันรับรถเนาะคันนั้นขายไปแล้วทะเบียนรถที่ขายได้
ค่ะ
ทะเบียนรถดีแม็กเนี่ยหนึ่งสามตัว
ขายได้วันที่ห้า ทะเบียนยังสามสี่เก้าหนึ่งนะพ่อเนาะ นั่นก็เลขทูบคือเก่า
เป็นทะเบียนรถ ครับ
สามสี่เก้าหนึ่งหาบานนี่นี่ นี่
ครับเบิ่งเด้อครับเด้อ
นี่เด้อ ติดตัดให้อยู่ดอก
อันนี้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวเจเพิ่นสิตัดให้อยู่ครับ
ครับ
อืม
อืม หกสาม
ครับครับ
เป็นจังได
แปดหนึ่งหกเจ็ด
แล้วโจโจไว้จังน้อยเจครับ หกสามแปดครับเลขทูปแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดครับ แล้วก็เลขรถครับ
ขายได้วันที่ห้าบางหัน
ครับขายได้วันที่หาวันหนึ่ง
ก็เป็นเลข
หกสาม
สาม
ทูปเก่าตัว
แปด
สี่เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หกหนึ่งเก้าหันหัว
ครับ
ครับ
ขึ้นตัว
ครับ
สามสี่เก้าหนึ่งครับ
หนึ่งหกเจ็ด
อืม
สามสี่เก้าหนึ่งนะครับ
เลขถูกสามหกสามแปดหนึ่งหกเจ็ด เลขทะเบียนรถสามสี่เก้าหนึ่งครับครับ
อายกขอไม้นะเจ๊
จ้ะ
อายกขึ้นนิดนึงค่ะ
แต่ว่าก็รอเลขเศร้าฟันหวยออกคือเก่า
เจ๊ยกขึ้นนิดนึงค่ะอ่าโอเค
อธิบายให้ฟังซื่อว่าจุดขอไม่ว่า
เพราะมันฝันเก่าหลายที
มันเก่าใด มันต้องได้บนได้ล่างงวดนี่
ครับ
อันบ่แน่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสิเป็นล่างก็ได้หรือสิเป็นบนก็ได้เลขทูบก็อาจจะเป็นสามตัวก็ได้มันบ่ทูบครั้งที่หนึ่ง
จับเลย อ๋อ
อย่าลืม
บัดนี้เจตัดให้หมดสุโตเลยนะครับ
อย่าลืมทะเบียนรถดีแม็กหนึ่งหกเจ็ด
เจ๊จับคู่ให้เนาะวันนี้เนาะ
อืม
หกสามแปดหนึ่งหกเจ็ด
ทูบเก่าทูบใหม่นะครับมีทูบ
อืม
สามสี่เก้า
เก่าทูบใหม่นะครับเด้อ
ก็สิได้จุดไม่นานมันฝันเห็นแต่แนวเก่าๆก็เลยไปขอมาให้มัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ออกเลขเก่ามาในถูกมันสิเก่าใดเก่าวันเกิดเจตัวนี้หนึ่งหกเจเกิดสิบหกธันวาบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่เจหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลขตัวเดียวกันเด้อ
ค่ะ
รถคันที่ขายได้วันที่ห้ากับสามสี่เก้าหนึ่งบ้านเลขที่คือเก่า
อื
เลขตัวเก่าก็ยังว่าจังว่าได้ไปจุดไม่ว่าเก่าใด
ม
ครับ
หนึ่งหกโอ้ยวันเกิดเจตัวนี้สิบหกธันวาว่าซั่น
ครับ ตรงกับวันเกิดอีก
เอ
ครับ
อก็ยังว่า
เอาวันที่สิบหกธันวา
มันออกเทียหนึ่งแล้วหนึ่งหกหกหนึ่งหกหกหนึ่ง
มันได้เลขสวยเด้เนาะได้ไ
นั่นแหละ
ค่ะ
ด้หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนี่เนาะ
ค่ะ
นั่นแหละตัดเอาเด้อ
เลข เลขงวดนี้
ครับ
ทะเบียนน่ะมาแต่จันทบุรี
บางบางที่เขาก็มาหนึ่งคือกันนะ
สองหนึ่งหกหกน่ะที่มันออกเป็นหนึ่งหกหก
เจจับให้แบบนี้เลยแม่นบ่ครับให้ไปจับเอาเลยบ่ครับ
ให้อันกระทูบสองเที่ยนี่แหละกันสิตัดให้อยู่ค่ะคือผู้ใดตัดเป็นก็ตัดเอา
ครับ ครับ
เอาแต่เจตัดให้เจตัดให้
ตัดเป็น
ให้ให้
เบื้องต้นกันครับ
เจตัดดีกว่าครับเพราะว่าเจเป็นคนมีโชคลาภนะครับ
มีความชำนาญกว่าเฮาค่ะเพิ่นเลขเพิ่นเพิ่นต้องตัดเองเพิ่น
ครับ
เพิ่นสิว่าคือหลายตัวแถบอยากได้เดียวเดียวโดดโดดเพิ่นว่า
จังเลย
ครับ
เดียวเดียวโดดโดดก็บ่ได้แล้วเจก็ได้แค่นี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดเจ้ากระโดดเอาโลดวะ
อืม
โอ้ยท่านผู้ชมเอาหยอกซื่อเด้อค่ะมันนวลนะเจเนาะ
โอ้ ยได้อยากหัวเด้ เลขทูบเลขทูบทั้งหมดนี่เนาะ หกสาม
กะกะมันยังสั่นอีหลีได้ค่ะเฮาสิโดดเฮาต้องโดดเอาเองนะ
อืมอืมก็ก็ก็แค่นี้มันก็หน่อยแล้วก็ว่าขยายออกก็สิหลายที่วันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ มันขยายออกก็สิหลายแต่ว่าก็เอาตัวที่เจ้าของมักจับให้แล้วคู่กันเนาะเจเนาะบุญวาสนาไผมันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เอาตัดไว้ให้ซื้อคนมาคนจะเลือกเอาแหละเนาะ
อาเจจะตัดให้ด้วยครับเด้อ
แมนค่ะ
มันจะแยกคู่ให้เป็น
แอดมินก็คิดว่าจังสันละท่านผู้ชม
เด็กแนวทางนะครับ
อ่าฝนคือปอกแปกปอกแปกเก๋อย่าเฝ้าหาหัดทางเด้อ ไปมาให้ ไปง่ายมาง่าย <laughs> แม่นค่ะหนูมาแล้วหนูก็สิกลับเลย
สิกลับบอก
มาหาเจแล้วก็สิมา แต่ว่าฝนทั้งทาสิตกละทางหนูแล้วหนูเบิ่ง
อ่ะก็รอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อเจกำลังตัดเป็นคู่ให้จับคู่ให้
กลับเอาเด้อบนล่าง
ครับ
กลับเอาบนล่าง น่ะมันไปทางนี้
นะครับ
อ๋อ อันนี้
ก็มีเลขทูบนะครับ อ่ะเก็บตังค์เอาก่อนก็ได้นะครับเนาะ
วันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ